สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านหน่อยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีอันนี้เราเรากำลังทำอะไรกันอยู่ครับ
ทำงานบนหลังคาอยู่
<laughs> ท่านผู้ชมอาจจะได้ยินคำสุภาษิตคำพังเพยนะครับทำงาน ทำนาบนหลังคนนะครับ แต่นี่เราทำงานบนหลังคาครับตากพรม จากที่เมื่อวานได้มีฝนตกขึ้นมา
มีพายุเข้า
ครับ แล้วเราก็ทำการแสดงกันที่เวทีตรงนี้นะครับ ถวายมุทิตาสักการะ งานวันเกิดหลวงพ่อนั่นเอง สถานที่วันนี้ก็ เฉอะแฉะไปด้วยน้ำเต็มไปหมดเลย เต็นท์เมื่อวานเราก็พังไปสามสี่ห้าเต็นท์นะครับ โดนลมหอบไปหมดเลย
ลมแรงมาก
พรมเปียกวันนี้ก็เลยต้องเอามาขึ้นมาตากบนหลังคากันเลยทีเดียว เพราะว่าข้างล่างนี่ก็เปียกเวทีก็เปียกพื้นก็ไม่พอตากครับ
จะลงยังไงเนี่ย
ความรู้สึกเป็นไงครับ
ความรู้สึกอะครับ รู้สึกยังไงอะ
รู้สึกไงอะ
จะหล่นแล้วเนี่ย จะหล่นแล้ว
<laughs>
โอ้
ลาท่านผู้ชมครับ
บาย